10 อันดับ เหยื่อปลอมหมานๆตกชะโด ปลาชะโดนั้นถือเป็นนักล่าฟันคมน้ำจืดที่นักตกปลานิยมตกด้วยเหยื่อปลอมกันมากชนิดหนึ่ง ด้วยการเข้าชาร์จ กัดเหยื่ออย่างดุดัน การสู้ยื้อเยื้อที่ดุเดือด ยิ่งกับ big size ขาใหญ่ ก็ทำให้นักตกปลาเหนื่อยหอบได้เช่นกัน สามารถตกได้ทั้งเหยื่อสด เหยื่อเป็นและเหยื่อปลอม โดยเหยื่อปลอมที่นิยมใช้ตกปลาชะโดนั้น ก็มีดังต่อไปนี้ อันดับที่ 10 เหยื่อไวเบรชั่น เหยื่อกระดี่ เหยื่อจำพวกไวเบรชั่นหรือเหยื่อกระดี่เหล็กนั้น บางพื้นที่หมายนั้นสามารถใช้ตกปลาชะโดได้ผลดี โดยต้องเลือกขนาดเหยื่อที่ใหญ่ขึ้น มากกว่าการตกปลาช่อนปลากระสูบ ใช้ในหมายที่โล่งหรือมีอุปสรรคใต้น้ำน้อย ใช้สำหรับการตีควานหาปลาชะโด ที่หลบร้อนพักกายตามตอไม้ หรือใต้ผิวน้ำ รวมไปถึงการตีจิบด้วย อันดับที่ 9 ป๊อปเปอร์ เหยื่อป๊อปเปอร์นั้นเป็นเหยื่อผิวน้ำที่มาพร้อมกับเสียงป๊อปป๊อปใต้น้ำ เป็นเหยื่อที่มีความคลาสสิก ใช้งานไม่ยุ่งยาก ในการตกปลาชะโดนั้นนิยมใช้เหยื่อขนาด 7-12 เซนติเมตร ใช้ในหมายโล่ง ตีเลาะตามตอ ตามริมฝั่ง ริมกระชัง หรือใช้กับการตีปลาจิบก็ได้เช่นกัน อันดับที่ 8 สปินเนอร์เบท สปินเนอร์เบทนั้นเป็นเหยื่ออีกตัวที่ใช้ตกปลาล่าเหยื่อได้ผลดี โดยเฉพาะปลาชะโด ด้วยใบสปินที่ติดมากับตัวเหยื่ออาจจะ 1-2 ตัว ที่พริ้วไหวสะท้อนแสงแวววับ เหมือนเกล็ดปลาเหยื่อ ช่วยในการยั่วยวนให้ปลานักล่า สนใจเข้าชาร์จเข้ากัดเร็วขึ้น โดยเป็นเหยื่อที่เหมาะในหมายโล่งและตีจิบ อันดับที่ 7 เหยื่อเพนซิล เหยื่อเพนซิลที่ใช้ตกปลาชะโดนี้นั้น จะนิยมแบบผิวน้ำ action สายว่ายหนีตาย เหมือนกับที่ใช้ตกปลาช่อน ปลากระสูบในคลิปที่ผ่านๆมา แต่จะใช้เหยื่อที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมา ให้เหมาะสมกับขนาดปลาที่ใหญ่ขึ้น เช่นเหยื่อที่มีขนาด 7-12 เซนติเมตรเป็นต้น โดยสามารถใช้งานตามหมายโล่งที่คิดว่ามีนักล่าซุ่มซ่อนอยู่ รวมถึงการใช้งานกับปลาจิบก็ใช้ได้ผลดี อันดับที่ 6 บัซเบท เหยื่อบัซเบทเป็นเหยื่อที่มาพร้อมกับสปินเนอร์เบท โดยเหยื่อบัซเบทจะเป็นเหยื่อผิวน้ำ มีใบพัดช่วยในการส่งเสียงเรียกปลานักล่าให้สนใจ เป็นเหยื่อที่เหมาะสมกับพื้นที่โล่ง ตามอ่างเก็บน้ำ ข้างกระชังปลา หรือริมตลิ่งที่โล่ง อีกทั้งยังสามารถตีปลาจิบได้อีกด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชนิดเหยื่อที่ได้รับความนิยมในการตกปลาชะโด อันดับที่ 5 เหยื่อปลายางหนอนยาง เหยื่อยางหรือเหยื่อ soft bait ต่างๆ เช่นปลายาง หนอนยาง โดยมากที่นิยมในการใช้ตกปลาชะโดนั้น จะใช้แบบผิวน้ำขนาดประมาณ 7-10 เซนติเมตร สามารถใช้ได้ทั้งในพื้นที่โล่ง หรือหมายที่มีพืชน้ำหนาแน่น โดยการเก็บคมเบ็ดไว้ในตัวเหยื่อ รวมไปถึงการตกด้วยหัวจิกปลายาง ในบางหมายปลาชะโดก็เข้ากัดกินเช่นกัน อันดับที่ 4 ปลั๊ก ปลั๊กที่ใช้ในการตกปลาชะโดนั้น นิยมใช้ปลั้กดำลึก คือเหยื่อที่มีลิ้นยาวนั่นเอง โดยมักใช้กับงานตีจิบตอนปลาชะโดขึ้นจิบน้ำหรือฮุบอากาศ ถือเป็นเหยื่อเด็ดอีกตัวหนึ่งที่เซียนปลาจิบนิยมใช้กัน โดยขนาดเหยื่อที่ใช้อยู่ประมาณ 7-10 เซนติเมตร เหมาะกับหมายพื้นที่โล่ง อุปสรรคใต้น้ำน้อย ซึ่งการตีจิบถือว่าเป็นเกมที่สนุก ตื่นเต้น ใช้ความอดทนช่างสังเกต และความรวดเร็วแม่นยำในการตีเหยื่อ ส่วนปลั๊กดำตื้นนั้นก็สามารถใช้ได้ในหมายน้ำไม่ลึกมาก หรือตีเลาะริมฝั่ง อันดับที่ 3 กบยาง เหยื่อจำพวกกบยาง เขียดยาง หรือแม้แต่จิ้งจกยางนั้น ก็สามารถใช้ตกปลาชะโดได้ เหมาะกับทั้งหมายโล่ง หมายรก เพราะสามารถเก็บซ่อนคมเบ็ดได้ โดยกบยางเหล่านี้ก็มีหลากหลายรูปแบบ action ก็แตกต่างกันไป บางตัวมีใบสปินพ่วงเสริมมาเพิ่มความน่าสนใจให้ปลาชะโดเหลียวมอง บางตัวมีขายาวตีน้ำยั่วให้ปลาเข้ากัดกิน ก็แล้วแต่ผู้ผลิตจะคิดค้นขึ้นมา อันดับที่ 2 เหยื่อใบพัด เหยื่อใบพัดนั้นถือว่าเป็นเหยื่อตกปลาชะโดรุ่นบุกเบิก ทั้งเหยื่อทรงกบ เขียด ปลา บางคนก็ใส่กับเขียดเป็น ปลายาง เขียดยาง แล้วแต่การปรับประยุกต์ใช้กันไป เพื่อตอบโจทย์ให้แก่ตัวเอง ถือเป็นเหยื่อปลอมที่นิยมใช้กันมาอย่างยาวนาน ด้วยใบพัดที่ทำหน้าที่ตีน้ำส่งเสียงกระจายความถี่ของคลื่นน้ำไปสู่สัมผัสของนักล่าทำให้นักล่าสนใจเข้าโจมตี เหมาะกับหมายโล่งหรือตีเลาะตามริมฝั่ง ริมชายพืชน้ำ ริมกระชังเลี้ยงปลาเป็นต้น อันดับที่ 1 กบกระโดด กบกระโดดเป็นอีกชนิดที่นิยมใช้ตกปลาชะโดมาเนิ่นนาน สามารถใช้ได้ทั้งหมายโล่งและหมายรกที่มีพืชน้ำ โดยเลือกใช้เหยื่อที่มีกันสวะ มีให้เลือกใช้หลากหลาย action ตามแต่ผู้ผลิต ทั้งกบกระโดดที่วิ่งเลี่ยมากับน้ำ กบสับที่สับตีน้ำคล้าย popper และกบส่ายที่ action ส่ายหน้าหรือเลื้อยมากับน้ำเป็นต้น โดยผู้ตกสามารถสร้าง action ได้ตามใจ ตามจินตนาการของตัวเอง ถือเป็นเหยื่อสารพัดประโยชน์ที่ควรมีติดกล่องไว้ ด้วยน้ำหนักที่ดีในการตีส่งเหยื่อ และสามารถใช้ได้ทั้งหมายโล่งและหมายรก จึงขอยกให้เป็นอันดับหนึ่งนั่นเอง ครับเหยื่อเหล่านี้ก็เป็นเหยื่อที่ตกปลาชะโดแล้วได้ผลดี ซึ่งก็เลือกใช้ตามสภาพแหล่งหมายที่เหมาะสมกับเหยื่อนั้นๆ รวมไปถึงขนาดของเหยื่อ และการปรับเปลี่ยนประยุกต์ให้เหมาะสม เช่น ใบพัดไม่หมุนก็ดัดให้ได้องศา ปลากัดไม่ติดก็ลองเปลี่ยนตาเบ็ดให้ใหญ่ขึ้น หรือลดความเร็วในการลากเหยื่อลงเป็นต้น การตกปลาด้วยเหยื่อปลอม สิ่งสำคัญคือการสร้าง action และเลือกใช้เหยื่อให้เหมาะสม ก็ลองไปปรับประยุกต์ใช้กันนะครับ ก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่ง ร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอม และอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ ทั้งปลีกและส่ง ทางเพจ Facebook Shopee Lazada และร้านเหยื่อปลอมน้องใหม่ ทีบีลัว ทาง TikTok อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ